สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเทรเบเซอร์ใจถึงก็ไปถึง
ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
น้องแนทตอบปัญหาทางแพทย์ รายการที่พร้อมสรรหาคำตอบของสุขภาพทุกด้าน เพื่อทุกเพศทุกวัย บทบาทใหม่ของแนทเกศรินทร์ชัยเฉลิมพล อดีตนางแบบเซ็กซี่สตาร์ นอกจากนี้เธอยังมีแง่มุมใฝ่หาธรรมะที่หลายคนไม่เคยรู้ พบเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วงตอมแมลงวัน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
ครับสวัสดี
ะ
ดีค่ะ
ครับคุณแนทครับ โอ้โห
แหม
สบายดีนะฮะ
สบายดีพอสมควรค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
บทบาทใหม่นะคะเมื่อกี้ที่เห็นไปเป็นพิธีกร
ใช่ค่ะ
รายการตอบปัญหาทางแพทย์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเพศ
ก็จริงๆค่อนข้างครอบคลุมซะมากกว่าค่ะ
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับจิตเวชด้วยอะไรอย่างนี้
สุขภาพด้วย
สุขภาพด้วย
สุขภาพด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นพิธีกรรายการแรกที่น้องแนททำปะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำมากี่เดือนแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเวิร์กช็อปมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งจะได้มาทำเมื่อ2
อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอฮะเป็น
เวิร์กช็อปนี่คือ
เพราะว่า
ยังไงบ้างฮะ
อะไรฮะเวิร์กช็อป
คือหมายถึงเวิร์กช็อป fitting กับคุณหมอด้วยอะไรด้วยค่ะแล้วก็เข้ามาคุยกับคุณหมออะไรเงี้ย
อืม อืม
เตรียมตัวค่อนข้างเกือบปีนึง
อัพ
เหมือนก่อนสอบ
อะค่ะ
ข้อมูล
เลยเนาะ
อัพข้อมูลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือระหว่างเนี้ยเราก็ต้องเอาคุณหมอเข้ามานั่ง train กับเราคือดูซิว่าไปด้วยกันได้ไหมอะไรด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็คุณหมอจะมาให้ข้อมูลใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ส่วนคุณแนทก็เป็นพิธีกร
ใช่และที่สำคัญคือในเรื่องจุดนี้นะต้องเอาประสบการณ์ตัวเองมาตอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี
อืม่
ถ้า
น่าดูตรงนี้แหละ
นะ
ไม่ได้
อะไร
ถ้ามันไม่ได้ประสบการณ์เราจะตอบไม่ได้
คุณแนทเคยมีปัญหาสุขภาพเหรอฮะหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วถ้าบอกว่าทางเพศเนี่ยมันก็ต้องเป็นประสบการณ์ทางเพศอยู่แล้วไงคะ
เออ
ใช่ไหม
นี่ทำไมเป็นคนเข้าใจอะไรยากฮะขอโทษด้วยนะคะน้องเขาไม่ค่อยประสี
อ๋อครับครับ
ตอนกี่โมงฮะตอนกี่โมง
ภาษา
จริงๆจะ
รายการ
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะแล้วก็
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม
จะมาสามารถดูได้อีกครั้งคือย้อนกลับมาตอนประมาณตี 2ถึงตี 3
รีลัน
จี
ในคืนนั้นเลยเหรอฮะ
ในคืนนั้นค่ะเพราะว่ารายการเราไม่เหมาะสำหรับเด็ก
อ๋อ อ๋อใช่กลางคืนหน่อย
ต้อง ให้เด็กนอนก่อน
เอ๊ะ หมายถึงว่าคือเนื้อหาหวือหวาเหรอคะหรือไงหรือมันลงลึกหรือยังไงคะ
คือจริงๆแล้วรายการนี้ก็จะบอกไปแล้วว่ารายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยมันอาจจะมีภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งเสียงมันอาจจะเป็นเสียงที่แนทบรรยายไปบางครั้งมันอาจจะเจาะลึก
อืม
ทางด้านพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแนทเป็นคนค่อนข้างที่จะพูดอ้อมๆไม่เป็น
ตรงเลย
เป็นคนตรงในเรื่องนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้ผู้ใหญ่ดู
โอ้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รายการสดไหมฮะ
สดแน่นอนค่ะ
โอ้โ
โอ้โห
จริงๆคุณกนกไปร่วมรายการได้นะ
ห
นี่
คือถ้าคุณกนกมีพฤติกรรมอะไรทางเพศที่เบี่ยงเบนไป
ค่ะ
ไม่เลยไม่เลย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยฮะ ผม
จริง
บอกตรงนะผมไม่ประสีประสาเรื่องนี้
จริง
โอ้โ
เลย
อย่าง
ห
นี่ไงต้องปรึกษา
นี้นะต้องรีบสอนเลยค่ะ
จริงๆนะผมไม่
นี่
รับรองว่าจะเป็นการเป็นงานแน่นอน
ค่อยรู้จริงๆ
เอาละค่ะเราสามคนไปเหอะให้เขาคุยกันสองคนนะคะ
ไม่ค่ะโมเนไม่อยากไปโมเนอยากไปอยู่กับคุณแนทค่ะ
อยากฟังต่อ
แล้วทำไป2
ใช่
อาทิตย์เนี่ย มันจะมีช่วงเปิดสายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้แหละฮะ
แล้วบางคนโทรมาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแบบเป็นแฟนกันเลิกแล้วอายุเท่าไหร่หรือยังไงฮะ
มีบางคนที่แอบแฟนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
อ้าว
เนี่ยเดี๋ยวแฟนผมกำลังมาแค่นี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีสายจากประเทศอินโดนีเซียก็มาอะไรเงี้ย
เฮ้ยมี
อ๋อต่าง
โอ
แล้วบางที
ชาติ
้
แฟนโทรเข้ามาในรายการถามว่าเมื่อกี้แฟนหนูโทรเข้ามาใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแต่
โอ้โหมีตามจั่วกันหน้าจอด้วยเหรอคะ
<laughs> จริงแต่ว่า
เขาถามอะไรอย่างเช่นเขาถาม
อย่างเช่นอย่าง
ที่แอบแฟนโทรมาเขาถามอะไร
คือผมมาเป็นแฟนรายการน้องแนทมากเลยนะคะผมให้กำลังใจวันนี้สุดยอดมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ถามนี่ อันนี้ไม่ได้ถามละ
ใช่อันนี้โทรมาอย่างวันเคสก่อนเราพูดเปิดประเด็นในเรื่องของคำว่าปริมาณกับคุณภาพคุณชอบแบบไหน
อันนี้ ปริมาณกับคุณภาพ
ส่วนใหญ่จะชอบคุณภาพเพราะแนทก็ชอบคุณภาพมากกว่าเน้นปริมาณ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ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 
ใช่ใช่
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะโทรมาโหวตในเรื่องของคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
ความยากของการเป็นพิธีกรเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดคะ
สำเนียงของแนทหรือว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
แนทเป็นคนที่พูดจริงๆลิ้นไก่สั้นไงแล้วมันกลัวออกืมาไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยการบางครั้งเราพูดจนลืมไปมันก็ทำให้เราแบบพลาดตรงนี้อะไรเงี้ย
อ ม อืม
อ๋อฮะฮะ
ใช่และที่สำคัญคือ เราจะต้องเผชิญกับสายที่โทรเข้ามาโดยที่
อืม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 
เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คิดว่าเขาจะมารูปแบบไหนบางคนโทรมาแบบว่าโหผมติดตามน้องแนทมาผมมีทุกอย่างอะไรของอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีสาย
อืม
จีบแล้วออกจีบใช่ไหม
ต้องตัด ใช่บางทีโทรมาแบบน้องแนทโอ้โหมีแบบน้องๆแนะนำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทำนองไป
โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วไม่
ล้ำ
ใช่
ได้แล้ว
เส้น
บางทีเนี่ยตอนที่เขาพูดกับทางทีมงานของเราก็คือจะคุยอีกแบบนึงแต่พอเข้าสดแล้วมันตัด
แบบหนึ่ง
อีกแบบ
ไม่ได้
มันกรอง
เราต้องเป็นคนตัด
ใช่ไหมคะคือมันกรองจริงลำบากอ่ะรายการส่ด
แต่ ใช
เราต้องการท่านผู้ชมที่โทรมาเนี่ยแบบไหน
ค่ะ ใช่คือจริงๆโทรมาได้ทุกแบบแหละเพียงแต่ว่าเรามันขึ้นอยู่กับประเด็นนั้นว่าเราคุยในเรื่องของอะไร
อยากจะให้ตอบอยากจะให้ถามใช่ไหมอยากจะให้ถาม
ใช่ถามว่าเหอะคือถามในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณบางคนอย่างเงี้ยค่ะไปซื้อยามารับประทานเองแต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้เป็นปีเลย
อืม
หมายถึงคุณผู้ชายใช่ไหมคะ
เกิดใช่เกิดอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ผมกำลังจะถามเลย ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าอย่างสมมติว่าโทรไปถามเนี่ย แบบ อยากใหญ่
ในเรื่องของ
ทำยังไง
ไปฉีด
คนเล็กอยากใหญ่
ทำยังไง
บางคนก็ไปซื้อยามาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดอาการเป็นหมันหรือว่าแบบว่าไม่น้องชายไม่ทำงานเป็นปีอ่ะแล้วเขาทนทุกข์กับเรื่องนี้มากไปหาคุณหมอคุณหมอก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้
อย่างเงี้ย โอ้โหถูกมาก
อืมอืม
เพราะเขาไปซื้อยาตามโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
ซื้อยาทาหรือว่ายาทาน
ยาทานค่ะเป็นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยที่ตามสื่อโฆษณาต่างๆคือเขารู้สรรพคุณแต่ไม่รู้โทษอะไรอย่างนี้ก็ว่ากัน
ยา อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไป
ให้ความรู้เข้าไปด้วยในตัว
แต่ว่าการเปิดสายเนี่ยเราเปิดสาย
ใช่
แล้วแต่คนถามใช่ไหมไม่มีหัวข้อกำกับใช่ไหม
ไม่มีค่ะอย่างบางทีเปิดสายอย่างเงี้ยโทรเข้ามาถามได้ทุกเรื่องค่ะทุกประเด็นแต่ถ้าต้องมีคุณหมออยู่ด้วยนะ
อ๋อเออ
อืม
แต่ถ้าวันไหนคุณหมอไม่อยู่เราก็จะมาหยิบยกประเด็นต่างๆมาอย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยค่ะเมื่อคืนนี้รายการสดๆเลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าเซ็กที่ห่วยที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็เลยมีแฟนๆจาก
เซ็กที่ห่วยที่สุด
ชาวอินโดโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยว่า
ว่า
เขาเนี่ยไม่ค่อยมีนะหรือว่าถ้ามีของเขาคือก็คือหมายถึงสะกิดแฟนแล้วทำไมแฟนถึงไม่ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
เราก็ให้พิจารณาตัวของเรา
ม อืม
ครับ
ว่าคุณอาจจะมีกลิ่นปากเหม็นหรือเปล่าหรือ
อืม เออ
เออ
ว่าคุณแบบว่าไม่เอาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยสำคัญอันนี้สำคัญ
แล้วนี่
<laughs> ใช
ทำไมเธ
่
<laughs> โทรมา
อจะอะไรตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เริ่มไม่น้ำใจส่วนใหญ่คนที่โทรมาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมากกว่ากันนะฮะ
แล้ว
ส่วนใหญ่จะผู้ชายค่ะแล้ว
ก็แน่นอนแหละน้องแนทเขานะ
ผู้ชายนั้นเลยเนาะ
งั้นเราให้พี่ไปจัดสิคะผู้หญิงล้วนเลยค่ะ
เออ
แล้วเป็นผู้ชายแล้วปัญหาที่เขาถามส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะประเภท
ก็เรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยแหละค่ะบางทีแบบว่า
ฮะใช่แต่ว่าปัญหาอะไรเช่น
ปัญหาอย่างเช่น น้องชายไม่ทำงานหรือว่าบางทีขนาดมันเล็กเกินไปอยากให้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่แนทก็มีเทคนิคในการสอนเขาด้วยว่าไม่ต้องไปพึ่งไอ้เที่ยวกระบอกท่อสูบหรือ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม ว่า
sex toy ที่คุณไม่ต้องเรามีวิธีค่ะอย่างเมื่อคืนได้ออกไปแล้วบอกสอนเทคนิคไปแล้วโดยก็ใช้ส่วนของเรามีนั่นแหละทำให้ขนาดของเขาใหญ่ได้
เออ
เดี๋ยวหลังรายการช่วยคุยกับพี่กนกต่อด้วย
<laughs> คือ
ใช่ใช่
เพราะพี่น่า
เรามีเทคนิค
จบเลยใช่ไหมจบ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ตอนโอเคครับวันนี้เวลาก็มีแค่นี้
พี่เดี๋ยวเฮ้ยยังเพราะหน้าพี่สงสัยออกจอมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ต่อของเราเป็นรายการ
เออ
ใช่ใช่
เช้ารายการ
ใช่
เช้า
ค่ะ
ใช่
ต้องจับคุณกนกไปอยู่รายการตอนกลางคืน
นี่รายการมีวันไหนฮะ
รายการมีจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
โอ้โห
จันทร์ถึงศุกร์ถึงศุกร์ใช่รับรองแซ่บสดทุกวันค่ะ
สดทุกวัน สดทุกวันแซบด้วย
แซ่บด้วย
แต่จะมีคุณหมอ มาช่วยตอบด้วยใช่ไหม
ใช่บางเทปเราก็จะไม่ใช่บางเทปสิบางวั
บางวัน
นเราก็จะแบบไม่ได้มีคุณหมอแต่เราจะรีแลกซ์บ้างอะไรบ้างก็อาจจะประมาณสัก 2 เทปอาจจะมีสาวๆมานั่งคุยด้วยอะไร
อ๋อ รายการมันจะเป็นยังไงฮะแบบรูปแบบรายการเช่นเริ่มต้นขึ้นมา
เริ่มต้นขึ้นมาก็เป็นเนื้อหาคุยทางด้านเจาะลึกอย่างวันนี้เราจะคุยเรื่องโรคเริมวันนี้นะคะวันนี้
โรคเริม
ใช่วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันเราก็จะเอาคุณหมอมานั่งพูดคุย
เอาคุณหมอมาตอบแต่ละโรคโรคเริม
ใช่แล้วที่สำคัญโรคเริมเนี่ยแนทเคยมีเพื่อนมีเป็นเราก็สามารถหยิบประเด็นตรงนี้มาคุยทอล์กโชว์กันได้เพราะว่าที่สำคัญคือเรามีประสบการณ์จากเพื่อนเนี่ยเราก็จะรู้มากขึ้น
เออ ใช่ เราถ่ายทอดได้
ใช่แล้วช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นจากทีมงานทางจะเป็นทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยโทรเข้ามาบางคนก็เป็นเรื่องนี้ค่ะบางคนแบบว่าเป็นหนองใน
โฟนเข้ามา อืม
ซึ่งเขาไม่ได้มีคนอื่นแต่แฟนเขามีหรือเปล่าเขาไม่ได้อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาปรึกษาเราก็ให้ข้อมูลในทางที่ว่าอย่าเพิ่งชี้ประเด็นเราอาจจะเป็นก็ได้
เออ อื
คุณหมอที่เวียนกันมาส่วนใหญ่เป็นคุณหมอทางด้านไหนคะ
ม
ทางด้านสูติอะค่ะอย่างคุณหมอ
น้องแนท อ๋อ
คุณหมอหม่อมราชวงศ์เลยนะคะมานั่งตอบคุณอย่างหม่อมราชวงศ์ทองทิศอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะก็มานั่งตอบให้
คือหมอนี่จะแล้วแต่หัวข้อวันนั้นไง
อืม
ใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมถ้าวันหนึ่งเป็นโรคผิวหนังก็คุณหมอผิวหนังมา
อืม
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะก็
คุณหมอไม่ได้ประจำใช่ไหม
คุณหมอก็ไม่ได้ประจำค่ะแต่ว่าช่วงนี้คุณหมอป่วย
อ่า
เราก็เลยจะมีคุณหมอศักดิ์ชัยอะค่ะที่จะ
อ๋อ
อืม
มานั่งพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนนี้ต้องประจำ
คุณ
คน
ก็
แน่นอนค่ะ
นี้ต้องประจำเลย
ชื่อรายการก็ชื่อน้องแนทอยู่แล้วค่ะ
อ๋อใช่ชื่อรายการอะไรฮะชื่อรายการ
คนอื่นมาแทนคงไม่ได้ น้องแนทตอบปัญหาทางแพทย์ค่ะ
ทางแพทย์
น้อง น้องแนทตอบปัญหาทางเพศได้ไหม
เพศก็ได้อะก็ได้
ทางแพทย์
ใช่ไหมฮะ
บางทีบางวันแนทก็อยาก
มันจำยากนะ
เขาจำกันได้มีพี่แหละจำไม่ได้
แพทย์มันรวมทุกเรื่องไงพี่แพทย์รวมทุกเรื่อง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อเออใช่
ใช่บางวันแนทก็
แพทย์ปรึกษาสุขภาพ
ใช่
อยากจะเอาคุณหมอทางด้านศัลยกรรมมาพูดถึงอะไร
ทั้งหมด
อ๋อ
กันเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
คือเนื้อหามันหลากหลายมากกว่าเรื่องทางเพศเพราะฉะนั้นชื่อรายการก็เลยต้อง
ใช่
ทาง
กว้างๆ
ต้อง
แพทย์
หน่อยอืม
กว้างใช่เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่แต่ละบางทีถ้าสมมุติว่าเดือนนี้ ถ้าเราเครียดทางด้านวิชาทางเพศมากเกินไปมันก็จะแบบคนดูก็อาจจะห่างๆจากเราไปอะไรอย่างเงี้ย
เออกำลังจะถามเหมือนกันว่าสมมติเราถ้าพูดถึงในแง่ของเพศนะคะการมีความสัมพันธ์การปัญหาการมีความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยหัวข้อมันได้ทุกวันได้เยอะแบบมันจะไม่
ค่ะ อืมอืม อืม
ไม่ตันเหรอ
ซ้ำไม่ซ้อนหรอ
พูดเยอะมากไม่นะจริงๆแล้วหัวข้อเนี่ยมันมีเยอะมากยิ่งเฉพาะประเด็นของผู้หญิงเนี่ยช็อกโกแลตซีสต์อย่าง
เยอะมาก
อ๋ออ๋อ
เงี้ยค่ะที่เกิด
ช็อกโกแลตซีคืออะไรฮะ
เรื่องใกล้ตัว
ช็อกโกแลตซีสต์ก็เป็นคือเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นถุงที่
ทำอะไร
เกิดขึ้นนอกโพรงมดลูกอะเจริญผิดที่ทาง
อะไรอะเคยได้ยินที่บอกว่าต้องมีลูกใช่ไหมถึงจะหายใช่ไหม
ที่ว่าต้องผ่าตัดออกหรือต้องเอาออกอย่างเงี้ยค่ะ
อ
มันเขาเรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
ื ม
คือโรคภายในของผู้หญิง
ใช่ซึ่งโรคภายในผู้หญิงสามารถเอามาคุยได้เยอะมาก
พี่ไม่เข้าใจหรอก
อ
ถ้าพี่เข้าใจแต่แปลกมาก
ืม
ใช่ใช่แล้วก็
แต่มีผู้หญิงโทรศัพท์มาถามบ้างใช่ไหม
ผู้หญิงก็มีค่ะมีแต่ยังไม่เยอะเท่าผู้ชายเพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะเจอเยอะมากปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
มีใช่ไหมแต่ยังไม่เยอะ แล้วก็สังคมบ้านเราด้วย
ใช
บางที่ผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะแบบอยากจะรู้นะ
ค่ะ
อาจจะรู้อยู่แต่ไม่กล้าถาม
แต่ไม่กล้าถาม อืม
บางทีโทรมาพี่คือแบบโทรมาสายโฟนอินกับเราเลยนะพี่ทำตอนนี้คือหนูอ่ะหน้าอกหนูอ่ะคือขอโทษนะท่านผู้ชม หัวนมไม่มีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะทำยังไงให้
หัวนมบอด
อืมอืม
หัวนมแบบมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วทำยังไงฮะทำยังไงอ่ะเช่นคำถามนี้จะตอบมา
มันก็คง ก็คือวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่แนทตอบไปก่อนแล้วคุณหมอก็ใช้เทคนิคเดียวกับแนทก็คือหมายถึงว่าถ้าคนไม่มีนะคะก็ใช้มือเนี่ยกดแป้นนมแล้วก็ดึงออกอะค่ะมันจะทำให้มี
อ๋อกดแป้นนมแล้วดึงออกเออ
แต่มัน ใช่มันต้องดึงแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีลูกนะคะต่อไปไม่ต้องซีเรียสละลูกก็จะดูดให้เราแล้วมันก็จะมี
อ๋อ
ของแนทค่อนข้างไป
พี่คะพี่ไม่ได้มีปัญหาก็ไม่ต้องค่ะ
พี่ไม่ต้องใช้ครับพี่
ดูสีหน้าคุณโมไนเหมือนจะมีคำถามถึงน้องแนทนะ
อันนี้ไม่ต้องใช้
มีปัญหา
คะเห็นนั่งยืนอยู่นาน
มีไหมคะอะไร
มี
แล้วค่ะ
นี่มีผู้หญิงที่โทรศัพท์มาแต่ว่า ฝากทีมงานเขียนแล้วมา
เออแบบไม่กล้าออกสด
ไม่ก็
เออใช่มา
อะไรเงี้ยฮะ
บางทีเป็นของเรามี
ถามได้ไหม
SMS ค่ะ
อ๋อมี SMS
มี SMS ด้วยก็ถามได้
ก็ได้ อันนี้จะสะดวกสำหรับคุณผู้หญิงที่อาจจะอายไง
ใช
ใช่ไหม่ฮะ
คุณนสิถ้าโทรเข้าไปไม่ต้องอ่ะสวัสดีค่ะแนท
แล้วผม
ปลอมเสียงไปเลย
มีปัญหาเนี่ยถามเลยนะผู้หญิงอาจจะถามว่าเนี่ย
ได้ค่ะ
คือแฟนเขาสามีเนี่ยไปมีกิ๊กเนี่ย เขาอาจจะแบบทำไมเขาไปมีกิ๊กเขาอาจไม่พึงพอใจ
ในตัวของเขา
หรือว่าแต่งงานกันมานานไง
อืม
คือเขาก็ คือเซ็กเขาก็โอเคนะแต่ความที่นานแล้วแฟนเบื่อเงี้ยจะทำยังไงอ่ะ
อืม คุณกนกเป็นหรือเปล่าเนี่ย ต้องชี้ประเด็นเลยนะว่าคุณกนกเป็นหรือเปล่า
ถามดูละเอียดมากเลยเนาะ
ผมไม่เป็นผมไม่
ไม่เป็นไม่
คือละ
โอ้ละล่ำ
ใช่ไหมคะ
ล่ำละลัก
ละลัก
หาเตียงแบบมั่นคงเข้ม
เลย
มั่นคง
แข็ง
ไม่ประสีภาษาเรื่องนี้เลย
จริงๆแล้วว่าผู้ชายบางคนเขาก็ชอบเปลี่ยนรสชาติอาหารเราก็ต้องคิดว่าตัวเราอาจจะเป็นอาหารก็ได้คือวันนี้เขาอาจจะแบบ
ไม่สีหน้าออก
เบื่อขนมจีนอยากจะไปกินข้าวเราก็ต้องปล่อยเขาไง บางทีไอ้ถ้าเซ็กของเขาดีหรือว่าตัวเราดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องปล่อยเขาบ้างบางที
อ่ะแล้วคุณแนทตอบไปเงี้ยไม่กลัวว่าเอ้ยไปให้ท้ายสามีไปทำผิด
อืม
อ๋อ
ไป
ศีลธรรมอะไรเงี้ยไหม
มีคนอื่น
ไม่บางไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่า เราต้องถามเขาก่อนประเด็นแรกว่าเขาแต่งงานมีสามียังถ้าแต่งงานมีสามีถ้าคุณไปมีมันก็เรื่องของคุณเพียงแต่ว่าคุณต้องอย่างน้อยประเด็นสุดท้ายเราจะต้องฝากไว้เลยว่าคุณก็ต้องรักเดียวใจเดียวเผื่อคุณไปเจอกิ๊กที่ไม่ดีขึ้นมาทำให้กิ๊กของคุณติดโรคหรือว่าอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็คุยให้ความข้อคิดของเขาแต่ว่าตบท้ายเราก็ต้องมีสาระด้วย
เออ อ่า แล้วจะทำยังไงให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีเซ็กที่มีรสชาติตลอดเวลาสามี ไม่เปลี่ยนไปหาคนอื่นทำยังไงอ่ะ
อย่างเมื่อก่อน
โรยพริกไทยไหมโรยพริกไทย
เออ
<laughs> คือเราก็ต้อง
ทำยังไงอ่ะ
แซ่บเลย
ทำตัวเราให้แซ่บเวอร์ตลอดเวลาไงคะ
แซ่บเวอร์
นี่
อย่างบางทีอย่างเงี้ยวันนี้
แนทคะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีหุ่นแซ่บเวอร์เหมือนแนท
อย่างบาง
เออ
นะคะ
ไม่อย่างบางที
แม้ถ้าเหมือนอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่ค่ะอย่างวันนี้เราแบบใส่ชุดนอนกางเกงวอร์มอย่างเงี้ยวันนี้เราก็อาจจะใส่จีสติงนอนก็ได้หรือว่าซีทู
แซวน้อง อ๋
อ๋
ก็ได้หรือว่าจะแบบว่า
อ
อ
วันนี้เรามีกิจกรรมให้คุณสามีเล่นนะคะอย่างบางทีเราไปเดินห้างต่างๆเราก็ไปซื้อ
พาเล่นโดมิโน เอาไหม
<laughs> เราก็แบบว่า
เกมเศรษฐี
เราทำไม
<laughs> ใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าแต่งตัวให้เซ็กซี่ตามแบบฉบับว่าเราต้องทันสมัยตลอดเวลา
อ๋อ
แนทคะ
สร้างจินตนาการให้กับ
อืม
ใช
คุณสามีหน่อยให้เขาแบบอยากดู
ช่วย่ดูหุ่นด้วยนะฮะ
มันไม่ใช่หุ่นทุกคนที่จะใส่แล้วเป็นอย่างแนทนะคะ
เรา
ไม่อย่างวันนี้เราแบบว่าเรามีกิจกรรมนะคะที่รักขาวันนี้ที่รักต้องแบบมาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อไม่ให้คุณสามีเบื่อในตัวเรา
ผู้ชายต้องการแบบนี้ไหมคะผู้ชายที่แต่งงานต้องการที่รักขาเรามีแบบมีหูกระต่ายมีอะไรไหม
อ่ะแล้ว มียาไหมสมมติเขาต้องการยา
หูยาเลยเหรอ
ยาแนทไม่สนับสนุนให้ใช้นะ
เออ
ทุกประเภทเลยเหรอคะ
เพราะว่า ทุกประเภทค่ะอย่างน้อยนะถ้าเราดูแลตัวเองออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันคุณหมอก็บอกอยู่แล้วว่ายังไงก็สุขภาพแข็งแรงหรือไม่ถ้าสมมุติบางคนหลังเร็วหลังช้าอย่างเงี้ยเราก็มีวิธีการโดยคุณหมอบอกว่าหัดซ้อมกับตัวเอง
อืม
หัดซ้อมกับ
หัดซ้อม
พร้อมกับ
ตัวเอง
กับตัวเองไงคะคือบางคนหลังไวถ้าเราซ้อมกับตัวเองเนี่ยเราก็สามารถลดอาการหลังช้าได้โดยที่แบบว่าอย่างคุณผู้ชาย
ตัวเอง
จบรายการก่อนนะจบรายการเลยไหม
ก็จะเข้าใจ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวสิ
<laughs> อย่างคุณผู้ชาย
มัน
โอ๊ย
ก็จะ
ต้องมี
เดี๋ยว
เข้าใจไง
เรื่องถามนอกรอบ
คุยกันเองคุยกันเอง
เดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปจบรายการเดี๋ยวไปพิมพ์เลย
คุณผู้ชายจะต้องเข้าใจว่าคือการซ้อมตัวเองก็ต้องรู้อยู่ว่าช่วยเหลือตัวเองถูกไหมคะแต่ก็อย่าไปหมกมุ่นจนเกินไปการซ้อมตัวเองจะช่วยลดการหลั่ง
ฮะ
แหมมาที่โม
โชคดีมาก
เร็ว
ไลเลย
ทำงานเยอะไม่ค่อยหมกมุ่น
บางค
เอ้แต่บางคน
น
ซ้อมก็บอกว่าซ้
อือหือ
อมกับตัวเองจะทำให้มันเสียนิสัยแล้วแบบ หลั่งเร็วขึ้นนะ
ไม่ค่ะคุณหมอบอกแล้วว่าไม่ค่ะใช่ไม่เพียงแต่ว่าเราก็อย่าไปหมกมุ่นมากจนเกินไปคือเราก็หากิจกรรมไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างอะไร
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
อย่างเงี้ย
เออโอ้นี่
พี่กนกเดี๋ยว
มีวัยรุ่นถามไหมเนี่ยเวลาแบบพวก
อืม
วัยแบบมหาวิทยาลัยระหว่างเรื่องของทางเพศกับเรื่องของการเรียนอะไรเงี้ยแบบหมกมุ่นแล้วการเรียนตกต่ำมีไหม
ค่ะ เออ อือหือ อ๋อจริงๆต้องแยกแยะนะอย่างแนทเนี่ยทำงานแนทก็เรียนด้วยแนทก็ทำเรียนครูสมาธิอีกต่างหากคือแนททำ
ฮะ ฮะ
เออ
หลายอย่างมากแต่แนทก็ยังต้องแบ่งแยกกลับมาบ้านต้องปิดสวิตช์กับการทำงานละ
อ
เออืแล้ว
ม
คุณแนทเนี่ยระยะหลังนี้ไปทาง
ปฏิบัติธรรม
ธรรมใช่ไหม
ทางทำเยอะค่ะแล้วก็เรียนครูสมาธิยังเพิ่งตอนนี้เพิ่งได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เหลืออีก 5เดือน
เรียนอะไรบ้างฮะเรียนอะไรบ้างฮะเรา
เรียนครูสมาธิก็แล้วก็เรียนครู
เรียนอะไรนะเรียน
ครูสมาธิ
สมาธิเรียนเพื่อจบไปเป็นสอนครูสมาธิคนอื่นได้
ครูสมาธิ อ๋อเหรอ
โอ้โห
ในสายของท่านพระอาจารย์มั่นหรือว่าหลวงพ่อวิริยังที่
โอ้เรียนครูสมาธิ โอ้โหสายเข้มเลย
พระเจสัญญังท่านไปบวชอยู่ที่นั่นใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ที่สกลนคร
ที่เขาเพิ่งจะเปิดสอนไปไม่นานนี่เองแบบขั้นสูงสุดอะไรเนี่ย
คือจริงๆแล้ว ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วเปิดสอนมา10 กว่าปีแล้วค่ะใช่
อ๋อเหรอ
มันดูขัดแย้งกันไหมคะคือด้านหนึ่งเราเนี่ยก็ปฏิบัติธรรม
ดูหวือหวาใช่ไหมอีกด้านหนึ่งดูหวือหวา
แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย
มันต้องคือจริง
แต่ปัญหาทางเพศอย่างเงี้ย
ใช
สองโลกสุ่ดขั้ว
เออ
ใช่เพราะว่าอย่างแนทกลับมาบ้านแนทต้องปิดสวิตช์การทำงานแล้วก็เปิดแต่ธรรมะเพื่อกรอกเข้าหูไงมันจะได้รู้สึกแบบว่าชีวิตเราไม่หมกมุ่นในเรื่องพวกนี้เพราะว่าเวลาแนทจะออกไปทำงานปุ๊บแนทก็จะต้องครึ่งวันแนทจะต้องแบ่งให้เรื่องงานคือต้อง
อ๋อเหรอ
อืม
เอาชีวิตของโลกภายนอกมาให้เราบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งถ้าเราสมมติเปิดของโลกธรรมะตลอดเวลาแนทจะทำงานไม่ได้เลยนะทุกอย่างจะดูเหมือนอื้อมากกับการทำงานจะตอบอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
อื
อืม
ม
ก็
ค่ะ
คุณแนทดูแลสุขภาพยังไงฮะ
ต้องแบ่ง
เออใช่ใช่
ทำไมถึงโอ้โหเป๊ะมากๆเลย
จริงๆน้ำหนักลงเพราะว่าป่วยค่ะเป็นไข้หวัดชนิดบีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งหาย
อันนี้ป่วยมา 8 เดือนแล้วนะคะ น้ำหนักไม่ลงเลยค่ะ
ไม่ลง
<laughs> เพราะว่า
บึกขึ้นบึกขึ้น
แนทเนี่ยจะเป็นคนชอบเล่นโยคะฟิตเนสในช่วงเช้าหรือว่าตอนช่วงเย็นกลางวันแนทจะอยู่ฟิตเนสประมาณ4
โอ๊ย
ชั่วโมง
โอ้โ
ในนั้น
ต่อวันเลยฮะ
ห
ต่อวันค่ะ
นอนไปแล้ว3 ชั่วโมงครึ่งไงคะที่ฟิตเนส
ชั่วโมง
<laughs> ก็จะเล่นโยคะ1 ชั่วโมงใช่ไหมคะก็ steam อีก steam ในห้องนั้นก็อยู่ประมาณ15 นาที
steam คืออะไรฮะ
ต้องอบ
steam ก็คือซาวน่าคล้ายๆ
ซาวน่า
อ๋อซาว
ซาวน่
ซาวน่า
น่า
าก็จะใช้เวลาอบตัวอยู่ในนั้นแล้วก็ดูแลตัวเองผิวพรรณแล้วก็ที่สำคัญคือแนทก็จะอยู่ในฟิตเนสเล่นกันบ้าง
อ๋อ
อืม
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นคนบ้ากล้ามมากเลยอ่ะคือแบบเวลาเล่นตัวเองในกระจกยก weight อะไรเงี้ยคือมันจะมีลูกหนูมันจะมีอะไรแบบ
เออใช่มันจะขึ้นมันจะขึ้น
ตามอ่ะ
มันทำให้ดู firm
ใช่แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนคนบ้าพอเราใส่เสื้อกล้ามปุ๊บโอ้โหกล้ามออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
จะดูดีมาก
สักพักจะเหมือน
เลยฮะ
ใช่ไหม
ออกแนวมาดอนน่าแบบที่แบบกล้ามมันจะขึ้นแบบ biceps triceps ขึ้นหมด
ใช่ใช่
แล้วเล่นแล้วอยู่ในฟิตเนสเนี่ยเช้าหรือเย็นนะฮะ
ใช่ไหม
จะอยู่ในช่วงเช้าก็ได้หรือว่าช่วงบ่ายก็ได้แล้วแต่
4 ชั่วโมงนี่ติดต่อกันไหม
ก็จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งถ้าแนทมีเวลานะคะอาทิตย์หนึ่งแนทก็เกือบจะอยู่ทุกวัน
โอ้โห
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเวลาเนี่ยแนทก็จะอยู่ประมาณสักอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
มีทานมียาเยอะอะไรช่วยไหมฮะ
จริงๆไม่ได้ทานยาแนทจะทานวิตามินซีของแบ็กมอร์ค่ะจะทานเป็นประจำทุกวันเพิ่มโดสให้กับตัวเองเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยได้พักผ่อนใช่ไหมคะ
อืม บำรุงบำรุง
อืมอืมจะป่วยง่าย
มันก็ต้องดูแลตัวเองใช่แล้วที่สำคัญเช้ามาอย่างที่แนทเคยบอกคุณจอมขวัญว่าแนทเนี่ยตื่นเช้ามาแนทจะทานอาหารเสริมก็คือธัญพืชต่างๆอะค่ะ1 แก้วแล้วก็พร้อมกล้วยน้ำว้า4
อ๋อโอ้โห
ใบ เป็นประจ
โอ้โห
กล้วยน้ำว้าสี่ใบ
ำใช่ที่บ้านมีกล้วย
กะอิ่มจุกเลยเหรอคะ
ที่บ้านมีกล้วยปลูกต้นกล้วยเองค่ะเพราะฉะนั้นกล้วยนะคะกินง่าย
นี่คือแทนอาหารเช้าเลยเหรอ
ดีมากดีมากกล้วยนี่ดีมากเด็กรุ่นใหม่ควรจะกินนะฮะกล้วยเนี่ย่
ทานเป็นอาหารเช้าใช่ ใช แล้วก็น้ำลูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งจอกอะไร
โอ้โห
คือแต่ละอย่างน้องแนน
อย่างเงี้ย
ดูแลสุขภาพมาก
นี่เลือกหมดเลยนะไม่ใช่จะมากินทุเรียนอย่างคุณมากิน
อ่าฮะ เอ้ยทุเรียนแนทก็ทาน
ขนุนข้าวเหนียวอย่างดิฉัน
ทุเรียนก็ทานแต่ทานแค่ลูกเม็ดเดียวพอจบ
ทุเรียนแนทก็ทาน
เม็ดเดียวเอาพอได้กลิ่น
เอาพอแบบว่าไปแย่พยาธิพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เม็ดเดียวต่อมื้อใช่ไหม
มีข้อที่ไม่ควรทำไหมฮะสำหรับคุณแนท
มีข้อ ไม่ควรทำก็คือจริงๆแล้วแนทยังทำอยู่นะคือการชอบทานมันหมูเยอะๆ
โอ้โห
อันนี้ไม่ดี
ชอบ
อร่อย
ไม่ดีค่ะเพราะว่าทำให้
รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังชอบอยู่หยุดไม่
ชอบ
มันหมู
ได้
หยุดไม่ได้
แต่นี่เขาสบายเพราะเขาแบบ
เขาไป
เขาออกกำลัง
ด้านหนึ่งเขา
burn ด้วยไงคะ
กาย
เขาไป burn
เขาไป burn ด้วย
ใช่ไอ้ข้อนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนเรา เพจเชียร์เฮ้ยขออยู่ข้างในเถอะ
ห้ามไม่ได้
ใกล้เคียงกันหน่อย
คุณแนทเถิบ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มานิดนึงนะจะได้ใกล้ๆ
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมติมีคนบอกว่าถ้าอยากแต่จริงๆถ้าดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมคือผิวพรรณมันจะออกก็คือดูแลจริงๆแล้วก็
ดีมาก
อืม
ดูแลจากข้างใน
อือฮึ
นะคะไม่อยากเหมือนคุณนะคุณวรรณสิริ
ทำไมต้องมาเป็นดิฉันล่ะคะ
ไม่หรอกจริงๆ
ผิวดีมาก
มีสูต
นั่นค่ะ
รแบบไหนที่ง่ายๆคือแบบไม่ถึงกับต้องอดอาหารนะคะไม่ใช่ว่าแบบจะไม่กินนั่นไม่กินนี่อะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพดีและหุ่นดีด้วย
อะไรที่สุขภาพดีอย่างเช้าเนี่ยเช้ามาคือถ้าเราไม่มีอาหารเสริมเราก็ทานน้ำเต้าหู้กับกล้วยก็ได้
อืม
ง่ายสุดแล้วก็น้ำลูกพรุนแล้วจะซื้อน้ำลูกพรุนซันสวีทมาทานแล้วก็เหมือนใส่แก้วเป๊กค่ะดื่มเช้าก่อนนอนเพราะมันจะช่วยบำรุงเลือดด้วย
อืม ถึงมียาดองเลย
ใช่มันจะช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ระบบขับถ่ายจะดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายๆหรือว่าเย็นๆถ้าอยากจะทานจริงๆก็ต้องทานสลัดแนทจะทาน
อืม
rocket salad เพราะแนทจะทำทานเองถ้าใครเห็นในอินสตาแกรมของแนทอะค่ะแนทจะทำผลไม้จะทานเองทานโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เลอะ
ไม่ได้แบบอดอาหารตอนมื้อเย็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อดไหมอดไหม
ไม่ค่ะไม่
เออ
แล้วก็จะทานบางทีก็จะทานเขาเรียกว่าเสาวรสอะค่ะพร้อมกับน้ำสลัดอะไรอย่าง
อืม
โอ้โห
เงี้ย
ทานครบ3มื้อไหมฮะ
ทุกสิ่งเลย
จริงๆแล้วแนททานข้าวน้อยมากนะแต่ว่าเน้นในเรื่องผลไม้กับผักเยอะ
เออมีหน้าละผิว
อ๋อโอ้โห อายุเท่าไหร่เนี่ยทานเหมือนคนแก่เลยอะ ทานเหมือนคนแก่แบบระวังเรื่องไขมันเรื่องอะไรอายุเท่าไหร่
จริงๆแล้วเราไม่ได้ระวังแต่แล้วเราก็ทานนะไอ้20นิดๆเอง
โอ
20 นิ้ดน้อง20 นิด
คือลักษณะเขาทานอาหารเหมือนกับคนที่แบบอายุมากโอ้ไม่ได้แล้วรับสัตว์เนื้อสัตว์ไม่ได้แล้วโอ้โหตอนนี้ก็แบบ
ไม่อะเพราะว่าแนทเป็นคนอ้วนง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
เลยฮะ
ใช่ค่ะช่วงนี้โชคดีช่วงที่แบบ
ตรงไหนวะ
ผอมยากคุณเป็นคนผอมยาก
เพิ่งหายป่วย ก็เลยแบบว่าน้ำหนักลงนิดนึงแต่ช่วงไหนขึ้นก็ขึ้น
กลับมาที่รายการตอบปัญหาทางเพศนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีสงสัยไหมพี่
ค่ะ เดี๋ยวพี่กนกคือทรงพี่เนี่ยควรจัดรายการคู่กับน้องเลยนะ
ใช
ใช่อะ
พี่รู้ลึกกว่าน้องอีก
่
ไม่รู้เลยผมไม่
นะ
แล้วคำถามเยอะมากเลยอะ
ไปสีภาษาเลย
จริงๆแล้วคนที่
อยากรู้อยากเห็น
เปิดช่วงก็ได้นะ
ไม่รู้ภาษีภาษาได้แนทเป็นครูเนี่ยดีมาก
นี
นี่
่
ใช่ก็วันคืนหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยโอ้โหมันเยอะไหมฮะ
จริง เยอะมากค่ะเยอะมาก
จนแบบเวลาหมดแล้วก็ยังมีโทรศัพท์รออยู่
2เบรกไปแล้วเราเปิดโอกาสให้ถึง2เบรกก็ยังไม่พอ
โอ้โห
บางทีต้องลามมาถึงเบรกที่3อะไรเงี้ย
ไม่เขาโทรมาเขาอยากถามเขาอยากจะมา แซะน้องแนทหรือเปล่า
ไอ้
ช่วง
มีไหม
นี่ก็มีทุกคืนใช่ไหมที่มาจีบก็มีทุกคืน
เออ
จริงๆแล้วก็มีนะเขาจะส่วนมากทางทีมงานจะสกรีนให้ก่อนว่าจะคุยกับน้องแนทเรื่องอะไรเรื่องเพศนี่แหละครับเรื่องเพศนี่แหละแล้วทีมงานบอกมันเพศอะไรเขาก็เลยต้องตัดออกไม่เข้าใจ
อันนี้ก็มีทุกคืนแบบขอเบอร์ติดต่อส่วนตัว
เหมือนแบบลวนลามทางโทรศัพท์
อัน
มี
อย่าง
นี้มี
ทางแฟนเพจแนทก็มีแบบอยากคุยกับแนทแบบส่วนตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็บอกไม่ได้ต้องคือคุยอย่างนี้มาแหละแบบอยากจะติดต่องานอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย อืม แต่ดู
รับชมทางช่องไหนนะฮะ
ตอนนี้ว่า
ทางช่องถ้าเป็นจานดำ PSI ก็ 83 ค่ะ Apple Channel ค่ะ
83 Apple
อืม
ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีจานก็ดูทางได้ดูได้ทางเว็บไซต์
Channel ทางเว็บไซต์
อืม
ค่ะ www.applechannel ค่ะ
อ๋อ
.tv
ดัดทีวี
.tv นะฮะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เอาละ กี่โมงนะกี่โมงฮะ
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มนะฮะโทษ 4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
พี่กระตือรือร้นมากเลยอ่ะเช้าวันนี้อ่ะ
ขอถามคำถามที่บาดใจหน่อยนะฮะความรักเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เหรอคะไม่
เออ
เ
เหรอคะ
เอาเป็นยังไงเอาจริงๆ
อาสิ
รักไม่ยุ่ง
เอาสิ
จังๆจะแต่งงานจะอะไรในชีวิต
แต่งงานหรือเปล่า
จริงๆแล้วยังไม่อยากไปให้ไปโฟกัสในเรื่องนั้นอยากให้ทำงานมากกว่าเพราะณตอนนี้แนทยังเรียนไม่จบแนทมาเรียนศึกษาการศึกษานอกโรงเรียนต่อด้วยไงคะเพราะว่าแนท drop ไปนานมากเกือบ10
วางแผนยังไง อืม
ปีเพราะว่าแนทมาทำงานถูกไหมคะและแนทก็เข้ามาในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้แนทมาเรียนศึกษาให้จบอีกปีเดียวละจะจบแล้วก็จะต่อภาษาที่ต่างประเทศ
อืม
พื้นเพเป็นคนที่จังหวัดอะไรนะคะ
จริงๆพิษณุโลกค่ะใช
พิษณุโลก
น้ำท่วม่นะตอนเนี้ยอืม
น้ำท่วมอยู่นะ
อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองอ๋อ
แต่เผอิญโชคดีเราอยู่กรุงเทพไงเราก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียส
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแฟนตอนนี้
เท่าไหร่ พักไว้ก่อนดีกว่า
พักไว้ก่อนแต่มีแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีคนคุยบ้างอะไรบ้าง
น่า
โอ้แห
นะ
ถามเขา
มันก็มีบ้าง
ม
เอาจะได้คุณโมไนรู้ไว้
แต่ มันก็มีคนคือเราอย่าบอกว่ามีเลยดีกว่าเดี๋ยวคนจะไม่เข้ามาจีบ
เออ
แต่
นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้เวลาในรายการเขาถามได้ไหมล่ะเขาถามว่าคุณแนทมีแฟนหรือยังความรักเป็นยังไงเขาถามได้ไหม
ค่ะ ถามได้นะแต่อยู่ที่แนทจะตอบหรือเปล่า
นี
นี่
เพราะว่าแนทก็อยากให้คนเข้าใจว่าแนทโสดอยู่แล้วไงเพราะ
่
อืม
ว่าเรื่องของเรื่องเราทำรายการแล้วเราก็แบบแฟนคลับเราเยอะ
อืม
ถ้าบอกว่าแนทแฟนเยอะคุณกนกจะมาจีบแนทไหม
นี
ไม่จีบ
เพ่ ราะฉะนั้นแนทก็ต้องบอกว่าแนท
ก็จีบอยู่ดี
พูดเบาๆพูดเบาๆแล้วนี่พูดเบา
เพ <laughs> ราะแนทต้องบอกว่าแนทโสดอะไรอย่าง
เชื่อเลย
ๆออกอากาศอยู่เมีย
นี้
พูดเบาๆคือเราเชิญคุณแนทมานอกจากมีรายการทาง
โอ๊ย
Apple Channel แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เธอแสดงภาพยนตร์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
จันดาราด้วย
จันดารา
ค่ะต้องตั้งใจ
อืม
นะครับ
ดูนะเดี๋ยวหายใจก็หายไปเลย
นี
คือจริงๆถ่ายไปเยอะมากนะแต่ว่าด้วยเรื่องของเรื่องมันยังออกไม่หมด
่ น่าจะอยู่ภาค2ไหมฮะ
อืม
หรอคะแนทว่าถ้าไม่ภาค2มันก็คงจะอยู่เมืองเวอร์ชันเมืองนอกอะค่ะ
เลยฮะโอ้โหหรือฉบับของหม่อมน้อยก็คัดเองเลย
ถ้า ก็คือต้องซื้อตั๋วไปดูที่เมืองคาน
Director Cut
<laughs> อย่างเงี้ย
อื ม
ก็แสดงว่าคุณแนทเนี่ยเริ่มกลับมา
ค่ะ
รับงานแสดงแล้ว
ก็เริ่มแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ตอนทีนี้ต้องแบ่งแยกตัวเองให
แบ่ง้เวลาด้วย
ใช่เพราะว่าตัวเองค่อนข้างรับภาระตรงนี้เยอะมากไหนจะดูแลครอบครัวดูคุณย่าอะไรอย่างนี้
อืม
โอ้โห
ใช่
เป็นอีกบทบาทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคือบทบาทเดิมเนี่ยหวือหวามากแต่ว่าคือใช้จุดเด่นตรงเนี้ย
เออ
อือฮะ
นะคะมาเหมือนกับเป็นการชักจูงให้คนกลับมาถามในสิ่งซึ่งเป็นความรู้ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะอืม
นะคะ
เอาละค่ะวันนี้
โอเคนะฮะ
ขอบคุณ
ค่ะ
แค่นี้นะฮะ
น้องแนทนะคะขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
น้องแน
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ทค่ะ
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
มากฮะเดี๋ยวมีต่อนะฮะเดี๋ยวถามนอกรอบ
ะ คือพวกเราโอเคมีพี่อะค่ะที่ยังค้างค้างอยู่เนี่ยค่ะ
ไอ้ที่ต่อนี่คือพี่กนกเท่านั้นนะฮะ
ต้องเชิญคุณกนกไปร่วมรายการแล้วล่ะเพราะว่าอยากจะจับประเด็นคุณกนกมาพูด
จดเบอร์ไว้เลยจดเบอร์ไว้เลย
จะไปเลยคุณกระดอก
เดี๋ยวจะให้ทีมงานติดต่อ
หลังข่าวค้นจบ
แต่ผมไม่ประสีภาษาอะไรเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ย
อาจารย์แนทอยู่ไม่ต้องห่วงค่ะ
innocent มากเลย
4-5 ทุ่มพี่เขาสวดมนต์
<laughs>
อ๋อ
ใช่อยู่ในห้องพระ
แนทเที่ยงคืนกลับมาก็สวดมนต์ทำได้
ขอบคุณมากจอมขวัญ เอาเลยฮะคืนนี้เลยไหม
ไป คุณผู้ชม
ได้
คืนนี้
คะเราปล่อยสองคนนี้ไปก่อนแล้ว
ได้
คืนนี้เลยนะเจอกัน
กันนะคะเดี๋ยว
คืนนี้ทำกัน
เอาคุณผู้ชมครับไป
เราไปดู
<laughs> ข่าวที่น่าสนใจ
ทวิตเน็ก เอาน่าสนใจก่อน
มีอะไรอีกบ้างนะคุณผู้ชมเชิญค่ะ
ค่ะ
เหมือนเป็นส่วนเกินอะ